ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน ราศีนี้ราศีแมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่องเนี่ย มีอะไรบ้างที่น่าสนใจระหว่างแมงป่อง
แมงป่องก็เป็นแมลงมีพิษ
แต่ทีนี้เขาก็มีคำว่าแมงป่องเนี่ยนะคะ
ครับ
พิษไม่มากมายอะไรแต่ชอบอวดอ้าง
พิษไม่มากอะไรแต่ชอบอวดอ้างอ๋อเวลาที่เขาชูหางเขาอย่างเงี้
ก็เหมือนคนที่ไม่มีดีอะไรมากมายแต่ชอบแสดงตนยะโสโอหังอวดดี
ย เออ เออ
ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันคำว่าป่องเนี่ย
ครับ
เรามาใช้กับงอนตุ๊บป่อง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถึงเดือนพฤศจิกาเราควรจะนึกสองเรื่อง
ครับ
นะคะหนึ่งอย่าไปงอนตุ๊บป่องกับใครเลย
มันจะเหมือนหางแมงป่องนะงอนขึ้นมา
และบางทีเนี่ยพอเรางอนเนี่ยนะคะ
เออ
พอคนไม่ง้อขึ้นมาเนี่ยปวดร้าวนะคะงอนไม่กินข้าวแล้วไม่มีคนมาตามไปกินข้าวจะเกิดอะไรขึ้นนะเสียของนะ
เสียของฮะ เออ
ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีดีแล้วเราอวดว่าดีเนี่ยนะคะหนึ่งเป็นการยกตนข่มท่าน
ครับ เออ
นะครับสองในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคนอื่นเนี่ยเขาเกิดเชื่อในสิ่งที่เราอวดอ้าง
อืม
แล้วเขาใช้ให้เราทำสิ่งนั้นเนี่ย
แล้วทำไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นหายนะสิฮะ
เสียหายมากเลยทีเดียว
ครับ
เราคุยว่าอุ้ยเราทำกับข้าวเก่งยังไงเงี้ยบอกเอางั้นมื้อนี้ช่วยทำให้กินสักมื้อได้ไหมเป็นไงล่ะ
เอ อ นะซึ่งจริงๆแล้ววัฒนธรรมไทยเราเนี่ยจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
คือถ้าเราจะพูดอะไรนะคะ
ครับ
จงพูดเรื่องที่อยู่บนรากฐานความเป็นจริง
เป็นไปได้ทำได้
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ่าฮะ
ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายว่าคนราศีพฤศจิกจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าคำว่าพฤศจิกที่แปลว่าแมงป่องเนี่ยมันชวนให้คิดสองเรื่องนี้
อ๋อ ครับ
คือเรื่องอย่างงอนให้เสียของ
อืม ครับ
นะคะกับเรื่องที่ว่าอย่าอวดอ้างตนเอง
และก็ยังคงมีเรื่องที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับซึ่งก็ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคนี้ครับ รุนแรงแค่ไหนฮะและเป็นมานานหรือยัง
เป็นมาเกือบ30 ปีอะค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ คลอดลูกคนแรกค่ะ
ไมเกรนมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยก่อนที่จะเกิด การปวดศีรษะเนี่ยหลอดเลือดจะตีบตัวก่อน
ครับ
แล้วร่างกายก็จะ ปรับโดยหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว
อืม
ทีนี้พอหลอดเลือดขยายตัวนะตอนนั้นเริ่มปวดแล้ว
อ๋อ
นะฮะ
เป็นอย่างนั้นไหมครับของคุณวิริยา
ปวดจนกระทั่งอาเจียนนะคะ
โอ้โหนี่ถือว่ารุนแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะถึงจะหายปวด
ก็ถ้าไม่มียากินก็ต้องปล่อยให้เขาปวด ยานี่แก้ปวดธรรมดา
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ค่ะ
นั่นก็เป็นอาการหนึ่งละอ่ะข้อเข่ามาก่อน
ออกก็
TH2 สูง
ข้อเข่ามาก่อน
อือฮะ
ข้อเข่านี่ ขาขวาเนี่ยค่ะเคยประสบอุบัติเหตุ
ครับ อืมฮึ รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ล้มจักรยานยนต์นะคะ
อ่าฮะ
ล้มแล้วก็มีกระดูกชิ้นหนึ่งมันแตกออกมาก็เข้าเฝือกอยู่1 เดือน
ครับ
จากนั้นมันก็ไม่มีอาการพอมามีอาการตอนเรา อายุมากขึ้น
อ๋อพออายุมากขึ้นมันก็จะมีอาการเจ็บ
ค่ะ ค่ะ มีเสียงเวลาขึ้นลงบันไดแล้วก็มีอาการเจ็บ
อืม อือฮึอ่ะเสร็จแล้วก็เลยทานบิมสู่สีเขียว
เขียวด้วยแล้วก็สีชมพูด้วยค่ะ
อุ้ย
ก็ตอบ เรื่องข้อเข่าด้วย
จากไมเกรน สู่สีเขียวอยู่
อยู่ค่ะไปแล้วค่ะ
สบายมากเลยอ่าหายดีเลย
ไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่กลับมาเลยค่ะ
ไม่กลับมาปวดอีกเลยเหรอฮะ ส่วนข้อเข่าดีขึ้นไหมครับ
ข้อเข่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ว่า
อือฮึ
จะมีเสียวๆนิดหน่อย
บ้าง
บ้างเป็นบ้าง
เออ
ตรงนี้ต้องขยายความนิดนึง
ครับ
คือสีชมพูเนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วทำให้อาการที่ผิดปกติ
อืม
ที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี่มันลดลง พอเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลทำให้การอักเสบนั้นหายไปแล้ว
ครับ
เราไม่อยากให้มันกดต่อ
อืม
เราก็ให้ปรับซะ ปรับเป็นสีเขียว
อืม
มันก็ยังสร้างอะไรแต่อะไรที่ดีให้กับร่างกายภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วขณะเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยถ้าเราไม่แน่ใจสีเขียวเช้าชมพูเย็น
อ่ะอย่างนี้ได้
ครับ
อ่าสีเขียวเช้าเป็นชมพูเย็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณวิริยาครับ
ขอบคุณค่ะ
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้าง ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว มันลำบากมากอะ
ครับ
ตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000
ข้างละ
ข้างละตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ยผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
ม สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่ แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ
มันอย่างนี้แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร3ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
ครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับโดยเฉพาะจะนำมาฝากกับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลสุขภาพกัน
ครับ
บางคนหาหมอใช้หยูกใช้ยาอะไรทั้งหลายแล้วก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นนั่นเองลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราดูได้นะครับ www.bim100.com นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวของคนที่มีประสบการณ์ดีๆเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นไปตามหลักกาลามสูตรนะคะ
ครับ
อย่าเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิสูจน์นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรานำเอา
ต้องพิสูจน์
testimonial หรือคนที่มีประสบการณ์
ครับ
มีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีๆมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
อืม
เพื่อเป็นการจุดประกาย
ครับ
นะทำให้เราสนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองคนเราสุขภาพตัวเองดีเนี่ยคุณภาพชีวิตดีแน่นอน
อ๋อแน่นอนสุขกายก็สบายใจ
และเมื่อคุณภาพ ใช่เมื่อสุขภาพชีวิตดีปั๊บเราก็สบายใจและเมื่อเราสบายใจเราก็จะดูแลความสวยของเรา
<laughs> อันนั้นเป็นขั้นต่อไป
นะคะ คอยดูนะถ้าเกิดพี่70ยังไม่ตายจะทำตัวสวยให้ดูอย่างเงี้ย
นี่ถ้าจะสวยต้องดูต่อจากนี้เขามีชมรมคนรักสวยรักงามอ่ะ
เขาเรียกชมรมคนหุ่นสวยอุ้ยจำก็ไม่แม่น
<laughs> แหม
ชมรมคนหุ่นสวย
ชงให้
นะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นก่อนจะจากกันวันนี้นะคะเรามีชมรมคนหุ่นสวยเนี่ย ให้ไปตามดูกันว่าเขาทำอะไรกันที่ทำให้หุ่นเขาสวยนะคะรีบจัดการดูแลให้หุ่นสวยตั้งแต่เริ่มต้นอย่าปล่อยให้สายไปเหมือนอย่างดร.เสรีนะคะเพราะว่าพอมาดูแลตอนที่เมตาบอลิซึมหรือว่ากระบวนการการเผาผลาญไม่ดีแล้วเนี่ยยากมากค่ะ
ยังทันแต่อาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเอง
ยากมากค่ะเมตาบอลิซึมมันเสียแล้ว
โอ้โหอ่ะอย่าท้ออย่าท้อ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิด ใครที่เมตาบอลิซึมยังดีอยู่เนี่ยนะคะใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ครับเอาละวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับเรื่องราวดีๆกัน
เดี๋ยวก่อนสิ
อ๋อ
เพื่อคนเขาสนใจเขาจะไปดูที่ www ไหน
โทรสิ โทรไปเลยก็ได้หรือถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ www.bim100.com ไง
หรือถ้าจะโทรมาคุยแบบ2ทาง two way communication
อืม
026464800 ค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี 2539 และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า 10 ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน 3 สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง 18% ในเวลาเพียง 2 เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ 55% นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง 24% ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง 24% นะครับในเวลา 8 สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ 6% นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว 27 ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหาร อยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับ ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมา เพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับ แล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน